เมื่อพระเพียงแค่สวดแต่ทำให้คลิปทั้งหมดในมือถือของคนชั่วหายไปในพริบตา หญิงสาวคนหนึ่งถูกชายคนหนึ่งหลอก เขาทำให้เธอเชื่อใจ แต่เบื้องหลังเขากลับวางแผนจะปล่อยคลิปส่วนตัวของเธอ ความกลัวเกาะกินหัวใจของเธอ คืนหนึ่งเธอตัดสินใจไปหาพระในวัดใกล้บ้าน เล่าเรื่องทั้งหมดด้วยน้ำตาในตา พระรูปนั้นนั่งนิ่งหลับตาอย่างสงบ แล้วสวดมนต์บทหนึ่งเบาๆด้วยเสียงอ่อนโยน ทันใดนั้นแสงสว่างประหลาดแผ่วลอดออกมาจากเทียนในศาลา ลมเย็นพัดผ่านเหมือนธรรมะกำลังตอบกลับ ไม่กี่นาทีต่อมา โทรศัพท์ของชายคนนั้นเกิดค้างขึ้นอย่างกระทันหัน ทุกไฟล์ทุกคลิปหายไปหมดสิ้น เขายืนตัวสั่นมองจอด้วยความตกใจ ขณะเดียวกันหญิงสาวก้มลงกราบพระ น้ำตาไหลอาบแก้มพร้อมคำพูดสั้นๆว่า ขอบคุณเจ้ากะหลวงพ่อบาปไม่เคยชนะความดีได้เลย